สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
เชลซีไม่ถอยยังคงตามล่าเฟอร์มินโลเปส มิดฟิลด์ดาวรุ่งของบาร์ซ่าหากมีโอกาสปล่อยตัว แต่ในอีกด้านปัญหาใหม่โผล่ มาร์ค กิว ดาวรุ่งสิงห์บลู แสดงเจตนาอยากกลับซันเดอร์แลนด์
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blue Insight ช่องข่าวฟุตบอลที่อัปเดตแบบเรียลไทม์ไม่มีพลาดของสโมสรเชลซี วันนี้เรามาคุยกันถึงทีมสิงห์บลูที่เพิ่งผ่านซัมเมอร์สุดปั่นป่วน มาแบบไม่น่าเชื่อ พวกเขาคว้าตัวดาวรุ่งมาเพียบ แต่ก็พลาดเป้าหมายใหญ่บางราย และหนึ่งในนั้นคือเฟร์มินโลเปซ ดาวเตะบาร์เซโลนาที่กำลังฮอตฮิตสุดๆ ถ้าคุณเป็นแฟนเชลซี แล้วกำลังสงสัยว่าทีมเราจะยังไล่ล่าเขาอีกไหม วันนี้ผมมีอัปเดตล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนมาฝาก รับรองว่าคุณต้องตื่นเต้นแน่ๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดของเรื่องนี้กันหน่อยครับ ก่อนอื่นเรามาย้อนดูตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่บ้าคลั่งของเชลซีกันก่อนดีกว่า ปีนี้พวกเขาเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ถึง 6 รายเลยนะครับ และที่เด็ดสุดคือ 5 ใน 6 คนนั้นเป็นแนวรุกทั้งหมด เหมือนเอนโซ มาเรสกาอยากสร้างทีมบุกทะลวงแบบไม่กลัวใครเลย ลองนึกภาพดูสิครับ ชูเอาเปโดรจากไบรตัน มาพร้อมความเร็วและลูกจบสกอร์สุดเฉียบ เลียมดีแลบ ดาวรุ่งดาวยิงชาวอังกฤษจากอิปสวิชทาวน์ที่มีพลังทำลายล้าง เจมี่กิตเทนส์ ปีกจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์ที่พร้อมเป็นตัวสำรองไฟแรง อเลฮันโดร กานาโช ปีกตัวจี๊ดจ๊าดจากแมนยูไนเต็ด และฟากุนโด บูโอนันเต้ กองกลางจากไบรตัน ที่จะมาเติมเต็มทีมให้สมบูรณ์แบบ ว้าว แค่ชื่อเหล่านี้ก็รู้สึกว่าทีมบุกเชลซีปีนี้จะบุกแบบระเบิดแน่ ๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ซัมเมอร์นี้เชลซีไม่ได้แค่ซื้ออย่างเดียว พวกเขายังปล่อยตัวผู้เล่นออกไปแบบรวดเร็วด้วยนะ ทั้งโนนี่มาดูเอเก้ นิโคลัสแจ็กสัน คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนคู และชูเอาเฟลิกซ์ ต่างก็ย้ายออกจากทีมไปหมดแล้ว เหมือนมาเรสกาบอกชัดๆว่าถ้าไม่ work ก็คงต้อง bye นี่แหละครับสไตล์ใหม่ของเชลซีที่ไม่ยึดติดใคร กล้าตัดสินใจแบบเด็ดขาด เพื่อให้ทีมสดชื่นและเข้ากับแท็กติกของเขา มันทำให้แฟนๆ รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ถึงจะเซ็นมาเพียบ เชลซีก็ยังพลาดเป้าหมายดังๆ ไป 2 รายใหญ่ คนแรกชาบี้ซิมมอนส์ที่ทุกคนลุ้นกันตัวโกง สุดท้ายเจ้าหนูจากแอร์เบไลป์ซิกเลือกย้ายไปสเปอร์แทน อุ๊ย เสียดายแทนเลยนะครับ แล้วอีกคนคือเฟมินโลเปส ดาวรุ่งสเปนิชจากบาร์เซโลนาที่เชลซีทุ่มสุดตัวแต่ไม่สำเร็จ หลังจากที่เชลซีอกหักในการเซ็นสัญญากับซิมมอนส์ พวกเขาก็หันมาจีบโลเปสทันที ส่งข้อเสนอซื้อไป แต่โดนปฏิเสธซะงั้น แถมมีรายงานว่ามาเรสกายังแอบคุยส่วนตัวกับเจ้าตัวมากกว่าหนึ่งรอบเลยนะครับ แต่โลเปสยืนยันชัดๆว่า ผมมีความสุขมากที่บาร์ซ่า มันเหมือนโดนตบหน้าดังเป๊ะเลย แต่หยุดก่อน อย่าคิดว่าเชลซียอมแพ้ซะแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวสายเทพที่แฟนบอลทั่วโลกไว้วางใจ ได้อัปเดตผ่านช่อง YouTube ของตัวเองว่า เฟมินโลเปสยังคงอยู่ และจะยังคงอยู่ในรายชื่อเป้าหมายของเชลซีในอีกหลายปีข้างหน้า ถ้าเขาตัดสินใจออกจากทีม โอ้โห นี่มันสัญญาณชัดๆ ว่าเชลซียังไม่เลิกตามล่า และพร้อมรอจังหวะที่โลเปสใจอ่อน ลองคิดดูสิครับ ถ้าโลเปสมา เขาจะเป็นตัวเชื่อมเกมกลางสนามที่สมบูรณ์แบบ โดยวิสัยทัศน์และการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น แถมยังเป็นชาวสเปนิชด้วย มันน่าสนใจเลยทีเดียวกับความสนใจในตัวดาวรุ่งคนนี้ของเชลซี ส่วนสถานะของโลเปสตอนนี้ล่ะ เจ้าหนูวัย 21 ปีเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาถึงปี 2029 เลยนะครับ เรียกว่าสัญญายาวเหยียดกันเลยทีเดียว ฤดูกาลนี้เขาเพิ่งลงสนาม 5 นัดทุกรายการ ทำประตูได้ 2 ลูกแล้ว แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่กำลังเบ่งบานใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิก แฟนบาร์ซ่าคงยิ้มแก้มปริ แต่สำหรับแฟนเชลซี มันคือการรอคอยที่ยาวนานแน่นอน เอาล่ะคุณคิดว่าเชลซีมีโอกาสได้ตัวเฟมินโลเปสหรือเปล่า หรือเชลซีควรหันไปล่าเป้าหมายอื่นดีกว่า คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาคุยเรื่องดราม่าร้อนๆที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันเลยครับ เป็นเรื่อง unhappy ของดาวรุ่งเชลซีที่ต้องการโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ ไม่งั้นเขาขอย้ายออกไปดีกว่า เชลซีกำลังจะเข้าสู่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแล้วนะ และมีนักเตะหลายคนที่กำลังรอคอยโอกาสย้ายทีมแบบใจจดใจจ่อ บางคนยังไม่เคยได้โผล่หน้าออกมาในทีมชุดใหญ่เลยด้วยซ้ำแต่คนที่เราจะโฟกัสวันนี้คือมาร์คกิว ดาวรุ่งชาวสเปนที่เคยเป็นความหวัง แต่ตอนนี้กลายเป็นตัวสำรองเงียบๆไปซะแล้ว ตามมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเส้นทางการค้าแข้งของเขาในตอนนี้ ย้อนกลับไปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชลซีตัดสินใจกล้าหาญแบบสุดๆเลยครับ ปล่อยให้นิโคลัสแจ็กสันย้ายไปบาเยอร์มิวนิกแม้จะรู้ว่าตัวสำรองอย่างเลียมดีแลบกำลังบาดเจ็บยาว แล้วใครจะมาเติมช่องว่างล่ะคำตอบคือมาร์คกิล ดึงตัวกลับมาจากการยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์ทันที ทุกคนคิดว่ากิลจะได้เป็นตัวสำรองของชูอัลเปโดร แบบลงเล่นบ่อยๆ สร้างประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ เอนโซ มาเรสกาโค้ชของเชลซี กลับมองข้ามกิล แทนที่จะให้กิลลงเป็นกองหน้า มาเรสกากลับโยนไทริกจอชลงเล่นแทนซะงั้น นึกภาพตามนะครับ เด็กหนุ่มวัย 18 ที่เคยถูกคาดหมายว่าจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในลาลิก้า กลับมานั่งม้านั่งสำรองเชลซียาวๆแบบนี้ แล้วได้ดูเพื่อนลงเล่นแทนตัวเอง มันต้องหงุดหงิดขนาดไหน ตามรายงานจากกิฟมีสปอร์ตสื่อต่างประเทศระบุว่า มาร์คกิวหวังว่าเขาจะมีโอกาสกลับไปยืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์ในเดือนมกราคมนี้ เพราะเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตตัวสำรองที่เชลซีมากขึ้นเรื่อยๆ พูดตามตรง ผมเข้าใจกิวเต็มๆเลยครับ นักเตะสเปนคนนี้ถูกคาดหวังจะได้เล่นฟุตบอลมากขึ้นที่ซันเดอร์แลนด์ตั้งแต่แรก การยืมตัวที่นั่นจะทำให้เขาเติบโตในเส้นทางลูกหนังขึ้นเยอะ แฟนบอลแบล็กแคทรักเขามากด้วย แต่ทำไมเชลซีถึงดึงเขากลับมา ถ้าไม่คิดจะใช้งานล่ะ มันคือการตัดสินใจของมาเรสกาหรือของสโมสรกันแน่ ถ้ามาร์คกิวไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมในฤดูกาลนี้ แล้วทำไมไม่ปล่อยเขาไปหาประสบการณ์ต่อ สถานการณ์แบบนี้มันทำให้แฟนเชลซีอย่างเราก็เริ่มสงสัยเหมือนกันนะ ว่าแผนการของมาเรสกามันจะ work จริงเหรอ เอาละครับ เพื่อนๆคิดว่าการดึงมาร์คกิวจากการยืมตัวกับซันเดอร์แลนด์ครั้งนี้ เชลซีทำถูกต้องแล้วหรือไม่ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้ เรามาคุยกันเรื่องแนวรับของเชลซีกันครับ The Blues ที่กำลังดิ้นรนในฤดูกาลนี้ เกมรับเหมือนรูพรุน เสียประตูแบบไม่น่าเชื่อ จนแฟนๆ หลายคนเริ่มไม่มั่นใจในแนวรับของทีมเลย แต่ข่าวร้ายที่อาจกลายเป็นข่าวดี คือเชลซีอาจไม่ต้องลุ้นเซ็นเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในเดือนมกราคม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ตามผมมาดูกันครับ ว่ามันมีเหตุผลอะไร ที่เชลซีจะไม่เสริมแนวรับในเดือนมกราคมนี้ ฤดูกาลนี้เริ่มต้นด้วยข่าวร้ายใหญ่หลวง เมื่อ VY โคลวิลกองหลังดาวรุ่ง ต้องหลุดออกทีมไปทั้งซีซั่น เพราะบาดเจ็บ ACL สำหรับเอนโซ มาเรสกากุนซือใหญ่ก็ไม่ยอมแพ้ ร้องขอต่อสาธารณะ ให้บอร์ดเซ็นเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาเสริมทัพด่วน แต่สุดท้ายความฝันนั้นก็กลายเป็นฟองสบู่แตก ทำไมล่ะครับ เพราะเชลซีมองว่าพวกเขามีตัวสำรองพอแล้วนั่นแหละ ลองนึกภาพดูสิครับ เกมรับเชลซีฤดูกาลนี้ มันช่างเปราะบางเหลือเกิน อาการบาดเจ็บถาโถมไม่ยั้ง บวกกับความผิดพลาดส่วนตัวที่นำไปสู่การเสียประตู จนเชลซีพลาดคะแนนสำคัญไปหลายนัด ตัวอย่างชัดๆเลย คือเกมล่าสุดกับลิเวอร์พูลที่เชลซีต้องลงสนาม โดยไม่มีเทรเวลชาโลบา เวสลีย์โฟฟาน่า และโทซินอาดาราบิโอโย เลยสุดท้ายต้องโยนเบอร์นัวบาดิอาชิล กับจอร์จอาเชียมปง ลงมาเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กแต่ทั้งคู่ก็โดนบังคับให้ออกจากสนามในครึ่งหลัง แล้วเชลซีแก้เกมยังไง มาเรสกาตัดสินใจให้ริสเจมส์แบ็กขวาตัวเก่ง กับจอเรลฮาโตกองกลางดาวรุ่งที่ต้องมาทำหน้าที่เซนเตอร์แบ็กแทน แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ข่าวดีกำลังมาแล้ว อาเชียมปงกับบาดิอาชิล คาดว่าจะพักไม่นาน แค่รอสักหน่อยก็กลับมาลุยได้ ส่วนโฟฟาน่า โทซิน และชาโลบา ก็พร้อมคืนทัพหลังเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมนี้เลยทีเดียว ถ้าทุกคนฟิต เชลซีอาจจะหายใจหายคอได้บ้าง ทีนี้มาถึงประเด็นร้อนที่แฟนๆ พูดถึงกันหนักๆ คือเชลซีจะลุยเซ็นเซนเตอร์แบ็กใหม่ในเดือนมกราคมไหม โดยเฉพาะข่าวลือที่กำลังฮอตฮิต เชื่อมโยงกับมูริโล กองหลังจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เล่นได้โหดมากฤดูกาลที่แล้ว แฟนๆ หลายคนฝันถึงการดึงตัวเขามาเสริม แต่ตามข้อมูลล่าสุดจากเดวิดออนสไตน์นักข่าวตัวยงจาก The Athletic เขาเปิดเผยชัดเจนว่าเชลซีไม่น่าจะเซ็นสัญญากับกองหลังตัวกลางคนใหม่ในเดือนมกราคม เพราะพวกเขามีตัวสำรองเพียงพอแล้ว ออนสไตน์พูดในพอดแคสต์ The Athletic FC Podcast ว่า คุณได้ชโลบา กลับมาจากการถูกแบนแล้วใช่ไหม โฟฟาน่าก็ใกล้จะหายจากอาการกระทบกระเทือนทางสมองแล้วใช่ไหม ฤดูกาลนี้ผมคาดหวังไว้สูงว่า พวกเขาจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แล้วยังมีเซอร์ไพรส์อีก เชลซียังมีนักเตะดาวรุ่ง อย่างอารอน อันเซลมิโนที่เพิ่งย้ายมา และมามาดูซา ที่ถูกยืมไปสตรัสบูร์กอยู่ตอนนี้ แต่จะกลับมาอยู่กับทีมในซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอน ดังนั้นผมคิดว่านั่นจะไม่ใช่พื้นที่ที่พวกเขาจะต้องให้ความสำคัญเมื่อเข้าสู่ตลาดนักเตะเดือนมกราคม ออนสไตน์สรุปแบบเนียนๆ แต่ว่าเพื่อนเห็นด้วยกับความคิดเห็นของออนสไตน์หรือเปล่า เชลซีควรเซ็นสัญญานักเตะในตำแหน่งเพิ่มหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องด้วย จะได้ไม่พลาดอัปเดตเชลซีครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดี